ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วเน็ตมาแล้วค่ะทุกคน ขอโทษทีเมื่อวานเน็ตล่มไปนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนด้วย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ <laughs> ว่าวันนี้ไหนๆวันนี้เนาะ ก็ดองจากเมื่อวานมา เดี๋ยววันนี้เปิดไปพร้อมๆกันเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะการันหมายถึงว่างบมันจะถึงการันตีไหม เมื่อวานเนี่ยหลินทำการซื้อไป 19 บาท ซื้อ 19 บาทไว้ก่อนเลยอย่างแรก ใดๆก็แล้วแต่ เพราะว่า เฮ้ยแต่ 19 บาทหลินซื้อครบปะวะ หนูว่าหลินซื้อไม่ครบว่ะหลินจำไม่ได้ว่ะจำไม่ได้ว่าเมื่อวานซื้ออย่างละหนึ่งหรือว่าซื้ออย่างละสองอ่ะแต่รู้แต่ว่าซื้อแน่นอนอ่ะเพราะว่าเอาเพชรด้วย หลินว่าหลินไม่ได้ซื้ออย่างละ2แพ็คแน่เลยว่ะ ช่างมันค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวซื้อมันไปนะใครจะซื้อแพ็คไหนอะไรยังไงบ้างก็หลินแนะนำ19 บาทคือคุ้มสุดนะไม่ต้องซื้อแพงกว่านี้ก็ได้การันตีเนี่ยอยู่ที่81นะคะในการได้รับตัวนี้ เป็นจิตเทพทนงอันนี้เป็นของอุปกรณ์ตัวใหม่ ก็คือก่อนหน้านี้เราเป็นตรงนี้ ก่อนหน้านี้เราเป็นพวกตรงนี้ใช่ไหมรอบนี้เป็นวิญญาณเทพ ก็จะอยู่ตรงนี้ อ่ะเป็นของสายแต่ละสายเหมือนเดิมเลยก็มีน่าจะค้อนนกควบซับเหมือนเดิมแหละอย่างอันนี้ก็ทำ damage ต่อศัตรูหลายคนเนี่ยก็น่าจะเป็นสายค้อน damage จะทำการอัปเกรด 80% หลังต่อสู้10 turn ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นไปอีก 16% อันนี้ก็จาก 80 มาเป็น 160 มาเป็น 240 blah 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 ไปเรื่อยๆ นะ อีกฝั่งก็น่าจะเป็นศัตรูเดี่ยวก็คือสายนกนั่นเอง แล้วก็ข้างล่างอาวุธลับหรือว่าร่างจริง อ๋อ อาวุธลับหรือว่าร่างจริง หน้าตาคล้ายๆไอ้เมื่อกี้เลย แล้วก็อันตรงกลางยังไม่เปิด โปรดติดตามต่อไปค่ะ <laughs> เริ่มแรกก็เป็นของสายค้อนก่อน ก็เหมือนเดิมนะคะ ได้มา1อันก็โอเคแล้ว ถ้าได้มากกว่านี้ก็ถือว่ากำไรก็แล้วกัน ส่วนถ้าเป็นแจ็คพอตแตกเลยนะ ก็คือเป็นกระดูกฟิวชั่นของพี่ถังลับ ซึ่ง อยากจะขอข้ามๆไปแต่ว่าสวยมากเลยว่ะ คือหลินไม่ได้ค่ะหลินไม่ได้ดั้งเดิมมาช่างมันข้ามไป เผื่อบางคนแบบไม่รู้เนาะ อ่ะ เผื่อคนไม่รู้เหมือนหลิน กระดูกดั้งเดิมของถังลับกับของเซล อูอาวุธลับอะที่เป็นดั้งเดิมอะมันมาตอนเมื่อไม่นานเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นกิจกรรมทำลง7วันอะแล้วก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ก็จะได้ฟรีๆตรงนั้นเลย แต่ว่าหลินเองหลินไม่รู้ค่ะ ก็เลยข้าม เฮ้อค่ะ ก็สำหรับฟิวชั่นเนาะ ฝ่ายเราใช้อาวุธลับโจมตี1ครั้งในสนาม crit damage ของถังลับจะอัปเกรด 5% สูงสุด 100% ก็เกี่ยวกับ damage ที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละ ถ้าทำอาวุธลับต่างประเภทกันทุก1ประเภท damage ท้ายสุดจากการโจมตีโดยอาวุธลับทั้งหมดจะอัปเกรดเป็น 30% สูงสุด 120% เยอะนะ เพราะจริงๆเราก็ใช้อาวุธลับที่ต่างกันอยู่แล้วนะ 4 อย่างที่เราใส่เข้าไป ลูกทีมถ้าหากว่าใช้อาวุธลับต่างประเภทกันทุก1ประเภท damage ท้ายสุดจากการโจมตีก็จะเพิ่มอีกเหมือนกันโอ้ โคตรช่วยเยอะๆเลยแหละนะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครเป็นสายอาวุธลับยังไงก็เปิดกันไปละกัน หรือถ้าไม่ใช่สายอาวุธลับเหมือนเดิมแหละ มีก็เก็บไว้ใน ID มันก็เพิ่มทั้ง ID นะคะ ไม่ได้เพิ่มแค่ตัวนั้นตัวเดียวนะ โอเค มา เดี๋ยวสุ่มกันดีกว่า อันอื่นมันไม่ค่อยมีอะไรว้าวๆแล้ว หลินว่าหลินจะซื้อ 19 บาทอย่างเดียว แล้วก็ขาดเหลือนิดๆหน่อยๆสำหรับการันตี 81 ก็คงจะใช้เพชรในการซื้อนะ อ๋อ แล้วก็เพิ่มเติมหลินอาจจะเติมเงิน ว่าจะเติมนิดหน่อยแหละ ว่าจะเติมเข้าไปนิดหน่อย เนื่องจากว่าทุกคนดูกันดีๆนะ เผื่อใครอยากจะเปิดตู้กิจไออาวุธลับอันเนี้ย คือถ้ายอดเติมเราอีกนิดนึงหลินมองว่าเอ้ยอีกนิดนึงแม่งจะถึงอยู่แล้วอ่ะ ก็อาจจะเอาตั๋ว20ใบอันนี้นะ ที่หลินคิดในหัวไว้นะ เหรียญเดียวจะเติมเหรียญเทพสมุทรเหมือนเดิมแหละ อาจจะเติมไว้เผื่อน้องเจียงนานๆมา ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวหลินคงน่าจะเติม แต่นั่นไม่รู้จะเติมวันไหนเหมือนกัน ก็ดูกันดีๆนะคะ เผื่อใครคิดไม่ออกว่าเฮ้ยเติมดีไหม 69 ลงประจำวันครบหรือยังเนี่ย โอเค ครบแล้วเรียบร้อย ไป น่าจะไม่ถึง 81 อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะ 81 อ๋อ นี่ไงเรามีได้ตรงนี้อีก โอเค งั้นน่าจะเพียงพอแล้วล่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลัคกี้ตรงนี้ โอเค ได้ ไป เอาสิ เร็ว เริ่ม <laughs> มัน เอ้ย ถ้าตัวกลาง ไม่ ครับ ครับ ก็ดีแหละ ก็ดีแหละ เงิม ของฟรีอะไรก็ได้หมดแหละนะ โอ้โห อุ๊ย ลัคกี้ตรงกลาง ทำไมมีลัคกี้ตรงกลางได้อ่ะ หลินยังไม่ได้ใช้เลยนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไอมีไอเทมสำหรับประโยชน์หลังรีเซ็ต ใช้ ก็คือใช้อันเมื่อกี้ที่หลินเพิ่งได้มา แต่ว่าเมื่อกี้ทำไมมีลัคกี้วะ ไม่รู้ว่ะ หลินไม่ได้มอง เอาว่ะ เอา <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ เอ๊ะ อ๋อ มันต้องเป็นอันนี้แล้วเนาะ ใช่ อุ๊ย อุ๊ย ไม่มาว่ะ หรือว่าแนวทางแยงนี้มันไม่ได้ใช่ปะ <laughs> แนวทางแยงนี้มันไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย นี่ฉันจะการันตีอีกหรือเปล่าเนี่ย โหซานเผามาเก่งเวอร์ เดี๋ยวนะ ทำไมมันชอบออกซานเผาวะ ฮะ อยู่กับกูจังตัวเนี้ย ห่วย อื้อหือคอนคืนไม่มาเลย คอนคืนไม่มาเลยแก แปลกๆอ่ะ นี่ไปทำบุญแล้วจริงๆปะเนี่ย เราอะ <laughs> เราทำบุญแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยน่าจะถึงแล้วแหละการันตี81อ่ะ อ๋อของข้างล่างมีของตามนี้ ล้านปีปะล้านปีวะอันนี้ โหอื้อหือมันแทบไม่ค่อยได้ลุ้นเลยอ่ะ หุย ยังไง เชยอย่างนี้อีกแล้วแล้วไม่มา โอ้โห <laughs> อันดับหนึ่งแต่ อวยพรจ้ะ สุดท้ายแล้วปะสุดท้าย หมายถึงกระดานเนี้ยน่าจะสุดท้ายละมา ไม่มา โอ้โหไม่มา ครับ ผม รอบนี้การันตีนี่ไง81แล้วก็เปิด3อัน ยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้อีกเหรอเดี๋ยว การันตี81ไม่ใช่เหรออย่าบอกนะว่า81ที่หมายถึง คือหลินได้ ลูกแก้วนี้เหรอ พูดจริงปะเนี่ย พี่พูดจริงๆปะ จริงปะเนี่ย อืม ปิดเหลืออีก2วัน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันวันศุกร์หรือวันเสาร์แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ถึงขอสักอันหนึ่งอย่างนี้นะเว้ย เชื่อกูต้องเปิดอีก81อันมั้ยเนี่ย ไว้ว่ากันกันทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีจ้า